โอ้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 ห่องน้ำป่าพี่น้อง พูดหนักกะคอ โอ้ยยายจะตกคอยังโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาสวัสดีกันตอนเช้าๆพี่น้อง วันนี้อีสานบ้านดุงกับยาย ยายพาพี่พาน้องมาเก็บเห็ด ขมยูคาหรือว่าเห็ดผึ่งขม บ้านยายเอิ้นเห็ดยูคา อยู่ในป่ายูคาของยายเองละพี่น้อง หมองเก่าหมองเดิม บรรยากาศครึมๆ ยุงหลายพี่น้อง คาดว่าคือสิบ่ใหญ่พี่น้อง เห็ดเถาน้อย เห็ดก็บ่ค่อยเกิดเพราะว่าดินซุ่มโพด ดินซื่นเกินไป ถ้ารอให้ดินแห้งพอละมันนี่ เห็ดก็จะเกิด ส่วนมากจะเกิดอยู่น้ำคะนา เก็บเห็ดขมยูคาหรือว่าเห็ดเผิงขมพี่น้อง ในป่านี่ยากก็ได้เท่านี้ล่ะ สิพาไปเบิ่งเห็ดเผิงท่ามลองเบิ่งเผื่อมันได้เติมกัน เห็ดเผิงท่ามหรือว่าเห็ดตับเต่าหน้ายายหั่นล่ะ มันไปไกลๆกัน ก็จังสิเข้าบ้านพี่น้อง เข้ามาเบิ่งเห็ดเผิงท่ามพี่น้อง โอ้เห็ดเผิงท่าม มีแต่ดอกเถาๆบัด พอดีละยายเอาไปเฮ็ดเสื้ออีกกัน พอดีได้เป็นเสื้อ ที่สองดอกพี่น้อง หามาตั้งโดนพี่น้อง มันก็พอ ดอกนุ่ม ดอกนุ่มๆดอกมันก็ได้ดอกเดียว ไอ้ดอกเถาไปเฮ็ดเสื้อสองดอก แกงได้พี่น้องซ้ำนี่มันแข็งๆเลย โอ้พี่น้อง ดอกยังแข็งๆอยู่พุ่นนะ แกงได้แกงได้ โอ้ดอกนี้ได้เป็นถ้วย บริเวณเห็ดเผิงท่ามเกิดพี่น้อง เห็ดเผิงท่ามหรือว่าเห็ดตับเต่า เกิดที่ไต่หน้าย่ายละหน้าปัง พื้นที่ก็เป็นถ้ำ เป็นปลาหูลิงเป็น ปลาบิ่นพี่น้อง โอ้พี่น้อง แกงได้อยู่ ดอกใดเฒ่าก็สิเอามาเฮ็ดเสื้อ พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดเผิ่งถ้ำหรือว่าเห็ดตับเต่า ได้ส่ำนี้ละพี่น้อง เป็นดอกบานๆ อุ้ย มาพอบวกนี่พี่น้อง พอบวกนี่ก็คาดว่าสิมีปลาหลายเติบ ก็สิได้เอา คุวิดออกจักหน่อยหั่นล่ะก็ก็ยังสิเอาได้ เพราะว่ามันเอายากถ้าบ่เอาน้ำออกจักหน่อย น้ำก็เหลือบ่หลายดอกพี่น้องใครก็ ปลาตาย โอ้โอ้โอ้ โอ้ห่องน้ำปลาพี่น้อง พูดนักก็คอ โอ้ยยายแต่ตะคอยังโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย พูดน่ะคอใหญ่ ทางไหนมาปกไปพี่น้อง ปลาเขาสิบ่โดดออก โอ้ยปลาเนี่ย ปลาข้อหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย หลุดหลุดเต็มมือเถอะเนาะ กลมเลยกับปวดเอวพี่น้องเอ้ย กลมก็บ่ได้ปลา ขันเอาน้ำขี้ตุ่มจังสิละปลาขอน ถ้าปล่อยไว้ให้น้ำแห้งกะ ปลาก็สิตาย เสียดาย เสียดายเอาไปหมกพี่น้อง เสียดายเฮ็ดแนวอื่นไม่เสียดายไปหมก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมีตั้งหลายหมองนี่ โอ้ยแน่หลุดมืออีกแล้ว อุ้ย ใส่ใส่ซ้ำ ตรงนี้คือเก่า อุ้ย ปลาคอหน่อยซ้ำอยู่มือ ไปหมกใส่ผักอีตู ใส่ใบตองหอมๆพี่น้องปิ้ง ใส่ไฟ หอมๆ มักคลิปนี้จังไดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนะแม่เด้อ ยังอีกอยู่บ่ทันได้แล้ว โอ้ท่านได้สรุปได้พุ่นนะ ปลา เลือกปลาคอออก จากปลากระเดิด ปลากระเดิดไปปล่อยพี่น้อง ปลาคอหน่อยว่าเป็นลูกแม่เดียวกันพี่น้อง หมกใส่ผักอีตูแซ่บๆหอมๆ ใบใบตอง หมกใส่ไฟ หมกแบบโบราณ ตั้งใส่ขี้เถ้าไฟพี่น้อง หอมคักหอมแน่ ใส่ผักพริกอ่อน ไปนั่ง จำกินมันนี่พี่น้องเอ้ยไม่อยากเว้า แซ่บสุดๆ แล้วพี่น้องมื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องกลับบ้านละบ้านนี่ได้ป่าแล้วพี่น้องเสียเมื่อขังไว้ซะก่อน ตัวใดตายก็ อันทาเก็ดมกมกใส่ใบตอง จำ จำกินกับข้าวสวยพี่น้อง วันนี้ก็ขอลากไปก่อน ฝากคือเก่าละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจมาให้ยายเฮ็ดให้ยายเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งต่อไปพี่น้อง โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อยเอาปากขอนซ้ำนี่ก็เมื่อย เข้าบ้านก็มานี่ ขอบคุณหลายๆจ้า